ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกาย
3 2 1สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งจะมา reaction เพลงนะตามคำขอนะครับ ซึ่งมีนะ เขาเรียกว่ามาติดตามผมนั่นแหละนะครับ ก็ขอเพลงเข้ามา ชื่อว่า ช่อง ทาทร <laughs> เลื่อนลอยนะผมว่าขอเพลงในวันที่ฝนตกพรำหน่อยครับครู ขอมาจัดให้สิครับนะฮะ ถ้าเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยผม reaction ได้ทุกเพลงแน่นอนนะครับ ก็เป็นเพลงนี้นะของอะไรนะ Litan เหรอ ลิปทานนะครับถ้า สำเนียงไม่ได้หรือพูดผิดขอโทษได้ละกันนะครับ ก็เลยก็จะมา reaction เพลงนี้นะครับ ให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ ผมว่าน่าจะ สนุกนะหลายๆคนก็ ทำไมถึงขอเพลงนี้มานะครับ ก็เลยจัดให้เลยสิครับนะครับ เดี๋ยวไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรา ลองไปฟังดูเนาะนะครับ เห็นฉากมาถือร่มนะ อย่าบอกว่ามีคนเดียวนะ <laughs> นะครับ แต่ผมว่า โอ้ยคนดู3 ล้านกว่านะ เพิ่งลงวันที่อะไรเนี่ย ฮะ ไม่กี่วันนี่ไม่ใช่เหรอ นะครับ ไม่กี่วันนี่เองนะฮะ โอ้โห สาว โอ้โห3 ล้านกว่า ไม่ธรรมดาจริง อย่างนี้ต้องมา reaction บ้างละ เพลงจะมีเนื้อหาถูกใจยังไงบ้าง เพราะคนหนึ่งชอบฟังเพลงอยู่แล้วนะครับ ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปลอง reaction เพลงนี้กันนะครับ ในวันที่ฝนตกก็ฝนพรำนะฮะ ไม่มีตกนะ พร้อมไปฟังกันครับ ไป ถือร่มมา ฝนตก เข้ากับฤดูหน้าฝนทันทีเลย
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจ
โอ้โห เข้าใจเลยครับ
คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ
ใช่ใช่ใช่ เนอ โอ้โห
ฉันได้แต่ส่งความคิดถึงล่องลอยไป พัดไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกลทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บหนอหัวใจ
หรือว่าเวลาฝนตกอะมันคิดถึ งคนที่เรา รักอะ
ผมพาเป็นสิบปืนก็ยังไม่อุ่นหนอหัวใจ
อือหือใช่ใช่ใช่
นานรอวันที่ฉันจะเจอเธอฉันฝันละเมอว่ามีเธอนอนข้างกายตอนนี้กอดหมอนข้างและจินตนาเป็นหวานใจถ้าถึงวันนั้นเมื่อไรจะกอดให้หายคิดถึงเล
โอ้เพลง ใช่อ่ะ เนย
ย
ขนาดไม่มี MV สาวๆนะ
จะกอดให้หายคิดถึงเลย
โอ้เนื้อหาใช่ครับใช่เลยฮะ
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไร
ชอบชอบ โอ้โหถูกใจถูกใจ
คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นืแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ
อ ม อยากหนีฝนไปหาเธออ่ะ
อยากใจคนไกลก็มีแต่เธอนะคนดีขอบคุณที่เติมเต็มในสิ่งที่ฉันนั้นไม่มี
โอ
ในเวลาที่อยู่กับเธอตัวฉันนั้นโคตรมีความสุขอยากหยุดเวลาไว้ในตอนที่เคียงข้างคิดถึงฉันคิดถึงเธอเวลามันช้าจังในตอนที่ไม่ได้เจอมีคนเป็นหมื่นเป็นล้านก็ยังไม่เทียบเท่าเธอ
้ เออ
ก็เธอคือหวานใจตลอดอย่าหนีฝนพรำไปกอดใครนะ
อื
เธอ
มอยากหนีฝนพรำไปหาเธอ
อย่าหนีฝนพรำไปกอดใคร
อืม มีเพลงมีสาวๆมาแสดงด้วยนี่ผมว่า สุดๆมากเลยเพลงนี้นะ
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไร
ชอบชอบ ได้ไหม
คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไร
อืม โอ้โห โอ้มันเออคุณหนึ่งฟังเพลินเลยนะ ชอบชอบเพลงนี้มาก
คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจ
ฟังแล้วคิดถึงใครสักคนเลยอ่ะ
คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ
อือหืออย่าแก้ไม่ชิด เออเฮ้ย สุดๆสุดๆเพลงนี้สุดๆจริงๆผมต้องตบมือให้หลายๆครั้งครับ เพราะว่าเป็นเพลงที่ คุณหนึ่งชอบมากๆเลยนะครับคุณหนึ่ง ฟังแล้วมันแบบมันได้ใจอ่ะมันเข้าถึงใจคนเลยนะ หลายคนในช่วงนี้คือหน้าฝนนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยหลายๆคนก็ห่างจากคู่รัก นะครับก็คิดถึงตอนที่อยู่ด้วยกันอ่ะอยู่ด้วยกันแล้วก็ เราทำ ไปเที่ยวไหน ทำอะไรจูจีกันอะไรต่างๆ ดูทีวีด้วยกันนอนตักกันเอาแก้มด้วยกันกอดกันบ้างแน่ คือถ้าห่างกันอ่ะฝนตกพรำๆมันคิดถึงแน่นอนนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่มีแฟนอยู่ ไกลแล้วก็ห่างไกลอย่างเงี้ยผมว่ามันต้องคิดถึงบ้างแหละ มันทนไม่ได้หรอกนะฮะ เชื่อว่าทุกคน คงจะชอบเพลงนี้นะครับวันนี้คุณหนึ่งมา reaction ตามคำขอถูกใจเพลงนี้มากๆเลยนะครับ ถ้าเป็น MV ที่มีดีๆหน่อยนะแบบไม่ใช่มันคือ MV ก็คือดีแหละแต่ที่ดีคือมีตัวละครครบนะทั้ง ผู้ชายผู้หญิงพระเอกนางเอก MV นั่นแหละมันทำให้แบบ มันเข้ากับบทเพลงนี้แล้วก็ผมว่าถ้าได้มีฉากต่างๆเนี่ยผมว่ามันดูแบบเฮ้ยเขินอายมากเลย นะครับแล้วก็มาตรงกับชีวิตจริงคนเราด้วยนะและยิ่งตรงกับฤดูหน้าฝนตรงนี้ด้วยนะครับนะ คุณทุกคนลองเวลาหลับสิ เวลาฝนตกอ่ะมันน่าหลับน่านอนแล้วบางครั้งเนี่ยยิ่งเรานอนคนเดียวมันแบบว่า ใครที่มีแฟนนะนอนคนเดียวแล้วรู้สึกว่าแฟนอยู่ห่างจากเราไปอย่างเงี้ย หรืออยู่ไกลกันเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึก ว้าเหว่แบบ อยากหนีฝนพรำไปหาเธออย่างเงี้ยเหมือนเพลงนี่แหละนะครับ อยากนอนตักเธออยากกอดเธอขนาดผ้าห่ม10 ผืนนะยังไม่เท่า กอดเธอ นะครับ คือหนาวกายไม่เท่าไหร่แต่หนาวใจนั่นแหละ มันทำไม่ได้ <laughs> มันคุมไม่ได้จริงๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยแล้วกันนะที่มีคู่รัก อยู่ ไกลกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ บางครั้งเราโทรหาหรือโทรอะไรต่างๆมันก็ เขาได้แค่นั้นเนาะ อย่างน้อยก็มันก็เบาทำมันบรรเทาเราอะ ความรู้สึกความคิดถึงแต่บางอย่างถ้าเป็นที่ดีที่สุดคืออยู่ใกล้กัน ดีที่สุดใช่ไหมครับ โอเค ขอบคุณมากๆที่แนะนำเพลงนี้เข้ามานะครับ คุณหนึ่งก็เลยมา reaction ให้กับทุกคนได้มาฟังพร้อมๆกับคุณหนึ่งนะครับ เพราะคุณหนึ่ง reaction ทุกเพลงไม่เคยฟังมาก่อนนะฮะ ทุกคนขอเข้ามาก็ reaction ให้นะครับ บางเพลงก็ขอโทษด้วยนะกันนะครับ บางคนขอย้ำเพราะว่ามันติด อย่างที่บอกลิขสิทธิ์บ้างนะครับ คนหนึ่งพยายามจะ เลี่ยงบ้างนะครับนะแต่เพลงไหนที่ติดบ้างก็บางครั้งก็อยาก reaction นะ บางเพลงก็คือแบบ บล็อกเลยก็มีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะก็หาเพลงที่ reaction ให้กับทุกคนได้มาฟังกันได้นะครับ บางครั้งก็เราเป็น ช่วยโปรโมทไปด้วยในตัวนะครับ กับช่องเล็กๆกับคนหนึ่งด้วยนะครับ ก็มา reaction นะครับ ในยามเรา อยู่บ้านกักตัวนะครับ เพื่อสังคมนะเพื่อ สิ่งต่างๆ ยังไงทุกคนก็ต้อง ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ฝนตกด้วย โอ้โห เจอมาหลากหลายอย่าง ฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดครับ โอเค สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าจะเป็นไปไหนหรือทำอะไรก็รอติดตามด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ รอชมคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ